เมื่อเร็วๆนี้เราได้ข้อมูลจากศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกียรติบุรณกุลหัวหน้าสาขาวิชาโรคติดเชื้อภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับท่านให้ข้อมูลมาแล้วก็มี เก้า ข้อปฏิบัติตัวถ้าต้องทำ Home Isolation ครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละข้อครับข้อแรกก็คือห้ามออกจากที่พักและห้ามผู้ใดมาเยี่ยมที่บ้านครับ
สำหรับผู้ป่วยเนี่ยก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ ก็อยู่ในบ้านไม่ต้องไปไหน แล้วก็ในระบบ Home Isolation เนี่ยเราจะเข้าระบบไม่ใช่อยู่ๆเราเข้านะ เพราะอยู่เราใช้
อ๋อเหรอฮะ
Home Isolation เนาะอยู่รักษาที่บ้านแล้วดูแลตัวเองอยู่เงี้ยแล้วไม่มีโรงพยาบาลรองรับที่ดูแลเราเนี่ยมันก็จะเกิดความไม่ปลอดภัย Home Isolation เป็นระบบที่ว่าเราอยู่ที่บ้านแล้วมีคุณหมอคุณพยาบาลที่รู้ด้วยว่าเราอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วเราก็ติดต่อคุยทุกวันว่าเราอาการเป็นยังไงเนื่องจากมันเข้าไปในระบบแล้วเพราะนั้นเขาก็จะมีอาหารมีอะไรมาส่งให้ตามความจำเป็นของเราเนี่ยวันอาหารสามมื้ออย่างเป็นอย่างน้อยนี้นะครับ
อืม นั่นก็แปลว่านอกจากเราจะไม่ออกจากบ้านแล้วนอกจากจะไม่ให้ใครมาเยี่ยมบ้านแล้วเราก็ยังต้องคงรักษาระยะห่างไว้ถูกไหมฮะเพราะว่าข้อสองในหลักการปฏิบัติตัวนี้ก็คือต้องรักษาระยะห่างอย่างน้อยสองเมตรสองเมตรที่ยังเป็นตัวเลขที่ยังคงใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สองเมตรโดยทั่วไปปลอดภัยฮะทีนี้สองเมตรคือยังไงถ้าในที่ที่อากาศปิดๆเช่นในห้องอย่างเงี้ยนะครับก็ควรจะเป็นประมาณนั้นนะครับ
แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ครับคุณหมอครับมันแยกห้องไม่ได้ครับ
กรณีที่แยกห้องไม่ได้เราต้องกะว่าห้องที่อยู่เนี่ยมันแออัดไหมสมมติห้องเล็กๆเลยนะครับห้องดีไซน์ไว้สำหรับหนึ่งคนแต่เราอยู่ไปสามคนนี่ก็แน่นเกินแล้วแล้วก็ลักษณะของห้องที่อยู่แบบนี้ก็ควรจะเปิดประตูหน้าต่างได้นี่ถ้าประเมินแล้วว่าสภาพที่บ้านที่เราอยู่เนี่ยมันมันไม่เหมาะเพราะว่ามันแออัดเกินไปก็จะมีทางเลือกกันเช่นไปอยู่โรงพยาบาลสนามไปอยู่
ครับ ครับ
hospital นะครับหรือถ้าเกิดว่าชุมชนของเราเนี่ยมีระบบที่เชื่อมต่อกับโรงพยาบาลแล้วตั้งเป็นศูนย์ชุมชนนะครับ community isolation อย่างเงี้ยสำหรับให้คนที่อยู่ในชุมชนมาพักก็จะเป็นประโยชน์ร่วมกันของคนในชุมชนนะครับ
ครับ
หมอคิดว่าตอนนี้ค่ะในในชุมชนหรือในพื้นที่ของเราเนี่ยเราจะต้องคุยกันที่ทำยังไงที่ทำให้มันเกิด Home Isolation
อืม
ให้เกิดขึ้นได้ในพื้นที่ของเรา ยกตัวอย่างง่ายๆคือคอนโด คือตอนนี้คนหลายคนมากที่อยู่คอนโดมิเนียมแล้วก็ติดโควิดเนาะแล้วพอเขาจะเข้า Home Isolation เนี่ยความยากลำบากคือเอ๊ะตอนที่มาส่งอาหารเนี่ยใครจะส่งเอ้ยเรามีคนที่จะเป็นอาสาไหมว่าอ่าสมมติว่าเรารู้ห้องนี้มีคนติดโควิดอยู่นะมีคนอาสาเอาข้าวไปวางหน้าห้องให้เขาซึ่ง
อืม อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้ค่ะหมอคิดว่าชุมชนอาจจะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อขึ้นมาดูแล
ฮะ
หมอคิดว่าการดูแลช่วยเหลือของชุมชนเนี่ยมันจะทำให้ Home Isolation เนี่ยสามารถที่จะแบบเกิดขึ้นได้แล้ว
ข้อต่อไปเดี๋ยวผมไปเร็วๆนิดนึงนะครับก็คือข้อที่สี่ก็คือห้ามรับประทานอาหารร่วมกันกับผู้อื่นข้อที่ห้าต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหากไม่ได้อยู่คนเดียวข้อที่หกก็คือล้างมือด้วยสบู่แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งเมื่อสัมผัสกับของใช้ต่างๆข้อที่เจ็ดครับให้แยกซักเสื้อผ้า หรือเครื่องนอนด้วยสบู่หรือว่าผงซักฟอก แล้วก็ควรจะแยกห้องน้ำแล้วก็แยกขยะจากผู้อื่นครับ ถ้าสมมติว่าทางบ้านเรามีห้องน้ำอยู่ห้องเดียวครับ เราจะแยกห้องน้ำคงจะยากนิดนึงครับ มีข้อแนะนำไหมครับอาจารย์
คือตัวที่มันจะติดก็คืออ่างล้างหน้าไงฮะเวลาที่เราแปรงฟันล้างหน้าบ้วนปากนี่นะครับเชื้อในปากในคอเราก็จะลงไปเปื้อนที่อ่างแล้วเวลาคนต่อไปมาใช้เราเปิดน้ำปุ๊บน้ำก็จะลงมากระแทกกับอ่างแล้วก็กระเด็นกระเด็นก็จะพาเชื้อที่พื้นอ่างเนี่ยขึ้นมาหาคนที่ใช้คนต่อไปเพราะงั้นก็มีคนแนะนำนะครับคือเวลาเราล้างล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยก็น้ำที่เราล้างหน้าแปรงฟันบ้วนปากก็หาภาชนะมารองเสร็จแล้วเนี่ยเวลาทิ้งนะครับ ก็เททิ้งลงในโถสุขภัณฑ์
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ปิดฝาแล้วก็กดชักโครกจนน้ำมันสงบนิ่งแล้วเราค่อยเปิดฝา
คุณบินสินรุ่งเรืองครับ ถามมาว่าชาวบ้านที่ใช้โถส้วมแบบนั่งยองเนี่ยจะต้องทำอย่างไรครับ
ถ้าเป็นราดน้ำเนี่ยมันในการฟุ้งมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นก็คือ หน้ากากฮะเวลาเราถูกใช้ห้องน้ำเรายังอย่าถอดหน้ากากนะครับมันเป็นตัวที่จะป้องกันเราได้นะครับเราก็ออกจากห้องน้ำแล้วล้างมือด้วยน้ำและสบู่และซับมือให้แห้ง
ในข้อต่อไปครับ ข้อแปดครับ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต้องหมั่นสังเกตอาการของตนเองอยู่เสมอฮะ และข้อที่เก้าครับ ก็ถ้าหากมีความจำเป็นต้องเดินทางไปโรงพยาบาลก็ขอให้ใช้รถส่วนตัว พร้อมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา คุณหมอโอมีอะไรที่จะแนะนำไหมครับ หรือจากข้ออื่นของเก้าข้อนี้คุณหมอสามารถเสริมได้นะครับ คุณหมอโอครับ
ค่ะก็อยากฝากว่าหมอคิดว่าต่อไป Home Isolation เนี่ยคงเป็นวิธีปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยโควิดนะคะเพราะฉะนั้นหมออยากจะให้ช่วยกัน ถ้าเราสามารถเข้าสู่ระบบการดูแลที่สำคัญคือรวดเร็ว แล้วก็เข้าถึงได้เนี่ยหมอคิดว่าเราเราช่วยกันรอดได้